สอนตั้ง pad นะครับของ mvave นะครับ เอาไว้เปลี่ยนเสียงนะครับ ใช้ สอง โปรแกรมนะครับ สอง แอปนะครับ แอปแรกคือแอปนี้นะครับ บี เอส สิบหก ไอ นะครับ แอปที่สองคือ Q Suite นะครับ Q Suite นะครับ แอปนี้โหลดจากด้านนอกนะครับ ไม่ใช่ Play Store นะครับ ให้สแกนหลังคีย์บอร์ดนะครับ หลังคีย์บอร์ดจะมี คิว อาร์ Code อยู่นะครับ สแกนแล้วโหลดมานะ ก่อนอื่นต้องเชื่อมต่อคีย์บอร์ดกับ บี เอส สิบหก ไอ นะครับ เชื่อมต่อเสร็จ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เข้าแอป Q Suite นะครับ เข้ามามันจะเป็นอย่างนี้อ่ะ แล้วให้เข้าตรง Preset นะครับ อ่า ตรงนี้เลือก pad นะครับ ว่าจะเอา pad อะไร pad หนึ่ง pad สอง pad สาม เลื่อนเอา อันนี้ของ Android นะครับ อีก iOS หน้าตาจะอีกแบบหนึ่งนะครับ คล้ายๆกัน ตรงนี้สำคัญนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นคำว่าโปรแกรมนะครับ เป็นคำว่าเป็นโปรแกรมนะ อ่า แล้วตรงนี้ Channel นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับคำว่า Channel คืออะไรนะครับ ก็เอา Channel หนึ่งไปก่อนนะครับ ให้จำเมนูตรงนี้นะครับ สามเมนูนี้นะครับ ที่มีช่องให้กรอกนี่นะครับ สามเมนูนี้นะครับ อันนี้ผมจะคิดว่า อ่ะ ผมจะแทนตัวนี้เป็นเมนูที่หนึ่งนะครับ เมนูที่หนึ่ง เมนูที่สอง เมนูที่สามนะครับ แล้วก็เรามาเข้า อ่า แอปนี้ครับ ตรงเลือกเสียงนะครับ อ่า นะครับ ให้เราจำ อ่า สมมติผมจะตั้ง pad หนึ่งเป็นเสียงแซกนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงซออยู่อ่ะ เสียงแซก อืม แซกลำนะครับ แซกหมอลำ อ่า มันจะมีเลขศูนย์ทับศูนย์แล้วก็สิบห้านี่นะครับ ศูนย์ตัวแรกนี่ผมจะแทนเป็นเมนูที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ตัวที่สองคือเมนูที่สอง แล้วก็สิบห้านี่คือเมนูที่สามนะครับ ไม่ว่าตรงนี้จะเป็นเลขอะไรก็ไปกรอกตามตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สามนี้นะครับ แล้วก็มากรอกในคิวสูตรนะครับ หนึ่ง สอง สามนี้ครับ เมื่อกี้เป็นศูนย์ ศูนย์ แล้วก็สิบห้านะครับ สิบห้า กรอกไป แล้วก็เซฟนะครับ อ่า มันตั้งไฟ pad ได้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็นสีแดงแต่ไม่ตั้งละ เมื่อกี้เป็นเสียงซอเรากดนะครับ